G P X.
ตอนนี้นะผม มาหลบนะครับซึ่งวันนี้นะมีอะไรพิเศษนิดนึงนะครับผมเอา Demon GR สองร้อยนะ มาจับ VS GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับแต่ว่าที่ผมต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยเรา test กันในเมืองไม่ได้นะครับเดี๋ยวดราม่ากันเลยต้อง test กันในป่าโอ้ย ไม่ใช่ป่าแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะว่า GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเรามาดูกันนี่นี่นี่ก่อนอื่นเลยอ่ะรถผม นะไม่มีอะไรอัปเดตนะครับวันนี้ท่อเดิมผมทำการทดสเติมมาสองฟันซึ่งขี้เกียจเปลี่ยนไปของเดิมก็เลยอ่ะมาสภาพนี้เลยแต่ว่าท่อผมใส่เดิมมาก่อนครับวันนี้นะเราถอดกระจกออกเพื่อให้เพื่อลดแรงต้านลมนะครับเพื่อให้เกิด aerodynamic นี่เลยมาแล้วฟ้าบนี่ จี เอส เอ็กซ์ นี่ฮะศูนย์ร้อยห้าสิบเขาบอกว่า ใครคนบ้านี่ต้อง อ่าเล่นตัวนี้นะอ่านะฮะเรามาดูเจ้าของรถกันนี่เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเดียครับผมจากช่อง เดีย Racing นะครับ
เดียจีอาร์เลซิ่ง
เดีย Racing ครับอย่าลื
ว้าวโอเค
มติดตามด้วยนะ
ติดตามด้วยนะ นี่เลยนี่เลยโอเค
บอกเลยว่าสายซูไม่ยอมบอกให้
นี่นี
ผมไม่ย่อม gpx หรอก
นะ เรายอมกันไหมนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้ครับ
โอเคนะเดี๋ยวเราจะ test กันเท่าที่ test ได้นะครับซึ่งระยะทางเนี่ยนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะ ซึ่งไม่ใช่ เขตชุมชนอะไรนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราก็จะเริ่มการลองความเร็วกันนะฮะน้องเดียนะครับจะอยู่ข้างหลังก่อนนะครับเราจะใช้เป็นล็อกคอนกรีตนะครับล็อกต่อล็อกนะฮะก็คือเส้นดำนะครับต่อเส้นดำซึ่งเราจะสลับกันนะครับเดี๋ยวเราบีบแตรกันติดติดติดป๊าดไปเลยโอเคเนาะ
อ่ะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าสภาพ suzuki เป็นยังไงนะผมมองไม่เห็นนะก็นี่เดี๋ยวผมตัดภาพกล้องหลังให้ดูแล้วกันนะว่าอ่ามันมาแบบไหนกันยังไงอ้าวมาแล้วนี่ไงโอ้ยแล้วนะตอนนี้ suzuki หวดมาแล้วโอ้โหไม่ได้แล้วตอนนี้ demon ตามหลังนะโอเคนะ รู้เรื่องเลยครับ รอบแรกนะครับ อ่า จัดไป suzuki กินไปนะครับ suzuki กินในช่วงเกียร์ห้าเกียร์หกนะอ่าอ๋อเป็นที่รู้กันในรอบแรกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ลองดูรอบสองกัน ตอนนี้ก็ออกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะขึ้นมาเกียร์สองเกียร์สามหวดมาอย่างอ่ารอบ deadline กันเลยทีเดียวนะตอนนี้นะ demon นำข้างหน้าไปก่อนในรอบที่สองนะครับอ่าซึ่ง suzuki จะตามมาทีหลังในช่วงประมาณสักเกียร์ห้าเกียร์หกประมาณนี้นะครับเพราะว่านะครับ suzuki เขาไปเขาดันได้ดีกว่านะครับอ่านะอ๋อมาแล้วครับตอนนี้ขึ้นทะลุไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหแซงไปอย่างอ่าชิวเฉียดนะครับเป็นแบบชิวๆนะฮะตอนนี้ความเร็วประมาณเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับซึ่งในรอบของไฟเนี่ยนะก็ดันอย่างสูสีนะครับโอเคนะ ซึ่ง ในเรื่องของความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบบวกเนี่ยอ่า ก็ค่อนข้างที่จะสูสีนะครับแต่ว่า อ่าเขาก็กินเราได้นะครับกิน demon ได้ในช่วงของเอ่อเกียร์หกนะครับโอเคนะ รอบนี้นะอาจจะเป็น
เดี๋ยวสลับกัน เดี๋ยวสลับคนขี่แต่ว่าให้คันนี้อยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมแหละเพราะว่า เพราะว่ายังไงก็คันนี้ก็กินไม่ได้อยู่แล้ว จะได้ไม่ต้องย้ายกล้อง สตาร์ทยังไง <laughs> คือ <laughs> ครั้งแรกเนี่ย เราไม่เป็น เออ อ๋อโอเค <laughs> เออโอ้ไม่เคยขับเนาะ มาอ่านะฮะเดี๋ยวไหลไปแล้วกันไหลไปสักหน่อย โอ้คันนี้นี่ คอนี่แข็งกว่านะ แล้วก็น้องเขาตั้งคลัตช์ไว้สูงมาก โอเคคันนี้จะออกออกแนวแฮนด์หมอบกว่านะฮะ ระยะแฮนด์จะชิดตัวกว่านะถ้าเทียบกับตัว demon นะ ซึ่ง มันดูอารมณ์แบบ อารมณ์แบบเวลาหมอบเนี่ยอ่ะประมาณนั้นแหละ
เวลาหมอบมันทำให้รู้สึกว่าเออ มันมันครอบคลุมประมาณนี้นะ <laughs> ไม่รู้สิอธิบายไม่ถูก <laughs> นะ มันมันคือมันเลียวอ่ะอ่าเน้นเลียวนะครับตัวนี้ โอเคนะ
ขัดสูงเฮ้ย ออกยังไม่ออกตัวเลยขัดสูง เอาใหม่เอาใหม่ คือคลัตช์มันสูงมันออกตัวไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเอารอบเดียวพอ
โอเคพี่
มันน่าจะรู้เรื่องเพราะว่าชาวบ้านแถวนี้น่าจะมองเราแล้วแหละ โอเค
อ่าโอ้ยของเขาเนี่ย รู้สึกดีกว่า demon นะครับตอนนี้ผมมาประชัน demon นะใกล้แล้วนะครับตอนนี้อ้าวใกล้แล้ว demon เอ้ยเป็นไง demon demon ในช่วงเกียร์ไหนไม่รู้ตอนนี้ผมแซง demon ในช่วงเกียร์ห้านะครับโอ้ยเกียร์ห้านี่ทะลุไปร้อยอ่ายี่สิบหกแล้วนะฮะตอนนี้ทะลุไปร้อยยี่สิบเก้านะครับอ่าร้อยยี่สิบเก้าแล้วนะฮะตอนนี้นะทะลุไปแล้วสามสิบบวกแล้วนะครับซึ่ง อ่า Demon เนี่ยตามไม่ทันนะฮะประมาณนั้นแหละครับโอเคนะครับรู้เรื่องเลยครับอ่า เอาแค่นี้พอนะครับ โอเคนะถือว่ารู้เรื่องกันนะครับในสามรอบ
เหนื่อยรู้เรื่องเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอ่า ยังไง suzuki ปลายเขาก็ประมาณสักเกียร์ห้านะครับเริ่มแน่นอนว่าเบียดเสียดช่วงเกียร์ห้าของ Demon เหมือนกันนะครับเบียดเสียดแล้วก็ทะลุเลยหน้าขึ้นไปนะฉะนั้นเอาเป็นว่าในการ test อัตราเร่งนะครับช่วงต้นเนี่ย Demon อาจจะได้เปรียบนะครับศูนย์ถึงร้อยกิโลนะครับ Demon จะได้เปรียบแต่หลุดจากนั้นนะครับต้องยอมให้ suzuki ไปนะครับแน่นอนว่า Demon ยังไงก็ตามไม่ทันนะครับตรงนี้ก็เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลังศึกษารถกำลังตัดสินใจเลือกซื้อหรือว่าคนที่ซื้อมาแล้วอยากรู้ข้อมูลว่าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะโอเค